สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่เป็นวิธีคิดด้วยแล้วก็มาแชร์นะคะในส่วนของประสบการณ์ด้วยนะคะสำหรับคุณแม่ๆนะคะที่ทำโฮมสคูลนะคะโดยที่อาจจะแบ่งเป็น2ลักษณะนะคะก็คือคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะที่ต้องเลี้ยงลูกนะคะด้วยตัวเองแล้วก็ทำโฮมสคูลใช่ไหมคะอีกส่วนหนึ่งค่ะเป็นคุณแม่นะคะที่ มีครบนะคะทั้งคุณพ่อคุณแม่และคุณลูกนะแต่ว่าคุณแม่เนี่ยไม่ได้ทำงานนะคะเพราะฉะนั้นคุณแม่ก็จะมีหน้าที่ดูแลลูกทำโฮมสคูลไปอย่างเดียวใช่ไหมคะมันเกิดภาวะหนึ่งนะคะที่เจนได้ยินได้ฟังแล้วก็รับเรื่องราวมานะคะก็คือว่าคุณแม่ที่ ต้องดูแลลูกเองนะคะโดยที่บางครั้งเนี่ย พอนานไปนานไป นะคะกิจวัตรประจำวันที่เหมือนเดิมบ่อยๆทุกๆวันนะคะอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งนะคะที่ทำให้คุณแม่ๆหลายคนนะคะ เริ่มเบื่อหน่ายนะคะบางครั้งก็จะเกิดความรู้สึกนี้ มาเป็นบางครั้งเป็นช่วงนะคะแล้วก็หายไปแล้วก็เกิดขึ้นมาอีกนะคะซึ่งบางครั้งคุณแม่บางคนเข้ากลุ่มนะคะ เห็นสังคมนะคะเห็น หลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วมีความคิดว่าอยากที่จะพัฒนาตัวเองนะคะวันนี้นะคะ3ส่วนนะคะที่เจนนำมาฝากเพื่อนๆกันนะคะว่าหากถ้าคุณแม่ ท่านไหนนะคะหรือคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคนไหนนะคะที่อยากจะเริ่มต้นในการพัฒนาตัวเองนะคะ เราจะต้องมีวิธีการอย่างไรในเบื้องต้นนะคะจริงๆก่อนหน้านี้เจนมีทำคลิปไปแล้วนะคะแต่ไม่ได้ลงเนื้อหาเยอะนะคะแต่วันนี้เจนมาแชร์ในส่วนของวิธีคิดนะคะเป็นวิธีการที่ สามารถที่จะนำกลับไปปฏิบัติได้นะคะแค่เดือนเดียวนะคะหากทำต่อเนื่องนะคะคุณก็จะเปลี่ยนแปลงไปคุณจะเห็นผลได้ด้วยตัวคุณเองนะคะในการที่คนคนหนึ่งนะคะจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะหรือจะพัฒนาตัวเองนะคะเราก็จะต้องมี3ส่วนนี้ในเบื้องต้นนะคะในข้อแรกเลยนะคะก็คือว่า ตัวคุณต้องรู้จักตัวคุณเองค่ะ การที่ ต้องรู้จักตัวเองนะคะก็จะแบ่งเป็น2ส่วนก็คือว่าคุณมีดีอะไร คุณชอบทำอะไรและทำออกมาได้ดี และส่วนไหนที่คุณทำไม่ค่อยได้เป็นจุดบกพร่องเป็นจุดด้อยของคุณ แล้วพอคุณรู้ตรงนี้แล้วใช่ไหมคะคุณก็ให้เวลาค่ะให้เวลากับตัวเองในการที่จะมาวิเคราะห์นะคะในการที่จะมาดูว่าเอ๊ะเราจะเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะคะสิ่งหนึ่งค่ะที่เจนแชร์เลยนะคะแล้วเจนผ่านตรงนั้นมาแล้วก็คือว่าการที่เรามีกิจวัตรเดิมๆบ่อยๆนะคะ พอผ่านไปสักระยะหนึ่งเนี่ยเราจะมีความรู้สึกนะคะเหมือนเราถดถอยเหมือนเราไม่ได้ก้าวหน้าเหมือนเรา ยิ่งถ้าเจอปัญหากับเด็กๆด้วยนะคะมันจะเป็นความรู้สึกแวบขึ้นมาว่า เราทำแบบนี้เรารู้สึก ท้อแท้เบื่อหน่ายมันจะเป็นพักๆช่วงๆใช่ไหมซึ่งหากถ้า คุณเปลี่ยนวิธีคิดนะว่าหากถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นสิ่งหนึ่งที่ได้รับไปเลยนะคะความรู้สึกค่ะความรู้สึกเนี่ยคุณจะไม่มีความรู้สึกที่เบื่อหน่ายไม่มีความรู้สึกที่ว่า ต้องตื่นมาทำแบบเดิมๆอีกแล้วหรือพอผ่านไปคุณรู้สึกแบบว่าไม่ชอบตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งการที่เราเปลี่ยนแปลงนะคะในการทำสิ่งใหม่ๆเริ่มทำสิ่งใหม่ๆนี้แหละค่ะมันเปลี่ยนความรู้สึกในใจของคุณได้ด้วยนะคะในลำดับต้นๆนะคะส่วนที่2นะคะหลังจากที่คุณรู้เรียนรู้แล้วแหละว่าคุณจุดเด่นจุดด้อยเป็นแบบไหนและให้เวลาตัวคุณเองในการตัดสินใจว่าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะพัฒนาอยากจะเรียนรู้ในเรื่องไหนนะคะส่วนที่2นี้คือสำคัญมากนะคะส่วนที่2นี้มันเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่จะผลักดันในสิ่งที่คุณกำลังจะคิดกำลังที่จะทำนะคะกำลังที่จะเริ่มต้นว่าจะทำได้หรือไม่ได้นั่นก็คือความเชื่อ ความเชื่อมันเกิดจากประสบการณ์ของคุณความเชื่อมันเกิดจากสิ่งที่คุณสัมผัสสิ่งที่คุณเข้าไปเสพในแต่ละวันนะคะ บ่อยๆมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของความเชื่อของคุณนะคะความเชื่อตรงนี้นะคะมีผลต่อการพัฒนาตัวเองอย่างมากนะคะบางคนอยากจะทำนะอยากจะเป็นเหมือนคนนั้นอยากจะเป็นเหมือนคนนี้ฉันอยากจะ พูดให้เก่งฉันอยากจะมีรายได้มากขึ้นนะคะแต่ลึกๆคุณไม่เชื่อตัวคุณเองลึกๆคุณรู้สึกกดดันรู้สึกไม่มั่นใจว่าจะทำได้หรือเปล่านี่แหละค่ะคือความเชื่อเพราะฉะนั้นนะคะเราจะทำอย่างไรให้ความเชื่อของเรานะคะ มีผลนะคะผลักดันทำให้เราสามารถเริ่มทำ สามารถทำให้เราทำสิ่งนั้นได้สำเร็จนะคะง่ายๆเลยค่ะการที่จะเพิ่มความเชื่อให้กับตัวเองนะคะเพื่อนๆก็คือคุณจะต้องอยู่กับเรื่องนั้นๆให้นานพอให้มากพอแล้วเรื่องนั้นๆมันให้พลังกับคุณนี่แหละค่ะส่วนหนึ่งของการที่จะทำให้คุณมีความเชื่อนะคะซึ่งในรายละเอียดมันมีมากมากนะคะไว้เจนทำแยกไปนะคะในเรื่องของความเชื่ออีกส่วนหนึ่งค่ะส่วนนี้เป็นส่วนที่สำคัญมากๆเลยนะคะก็คือการลงมือทำนะคะ นอกจาก ความเชื่อแล้วคุณจะต้องลงมือทำและเคล็ดลับสำคัญนะคะที่จะทำให้คุณลงมือทำและทำสิ่งนั้นได้นานพอจนวันหนึ่งคุณประสบความสำเร็จนะคะก็คือคุณจะต้องพาตัวเองไปอยู่ในสังคมใหม่ไปอยู่ในโลกใหม่หรือโลกที่คุณต้องการจะเปลี่ยนเป็นสิ่งนั้นนะคะการที่คุณต้องเอาตัวเองเข้าไปอยู่ตรงนั้น มันมีผลต่อความเชื่อด้วยเหมือนกันนะคะเป็นการที่ คุณได้ให้โอกาสกับตัวเองนะคะเข้าไปสัมผัสเข้าไปเรียนรู้กับโลกที่คุณกำลังตัดสินใจว่าคุณจะเปลี่ยนนะคะตัดสินใจว่าคุณจะพัฒนาตัวเองและนี่แหละค่ะคือ3ส่วนแรกๆเลยนะคะที่จะผลักดันให้คุณแม่ที่ทำโฮมสคูลนะคะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะเพื่อนๆนั่นคือวินัยค่ะ การที่เราจะเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่นะคะวันหรือ2วันมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะไม่สามารถสำเร็จได้ต้องอาศัยวินัยนะคะทำบ่อยๆทำซ้ำๆจนมันเป็นกิจวัตร จนมันเป็นวินัย จนมันกลายเป็นตัวตนใหม่ของคุณนะคะเจนก็เป็นกำลังใจให้กับคุณแม่โฮมสคูลทุกท่านนะคะและคุณแม่โฮมสคูลคนไหนนะคะที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากจะพัฒนาตัวเองในมุมมุมนึงนะคะที่ไม่เกี่ยวกับเด็กนะคะเจนมีอีกช่องนึงนะคะเป็นช่องที่เกี่ยวกับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเลยนะเป็นช่องที่เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองแล้วก็วิธีคิดนะคะ สามารถที่จะเข้าไปกดดูได้นะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะส่วนใหญ่จะเน้นในเรื่องของการพัฒนาตัวเองและมุมมองทางด้านความรักนะคะสำหรับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคนไหนที่ต้องการจะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่นะคะเราเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะเรามี หลายบริบทนะคะเรานอกจากเป็นคุณแม่แล้วนะคะนอกจากดูแลลูกๆแล้วตัวเราก็ต้องพัฒนาตัวเองนะคะตัวเราก็จะต้องดูแลสุขภาพดูแลตัวเองและ ดูแลในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถทำสิ่งพวกนี้ได้ไปพร้อมๆกันแค่คุณมีความเชื่อแค่คุณนะคะให้เวลากับตัวคุณเองไม่ว่าอะไรคุณสามารถทำได้และสำเร็จได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ